สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ทลิทโลฤกษ์มักจะครองชีวิตอยู่ด้วยความลำบากยากจน จะต้องอาศัยความรู้ความสามารถของตนเป็นที่พึ่ง ไม่ค่อยมีใครอุปถัมภ์ มักทำงานหนักหรืองานต่ำ งานที่ลำบาก สอง มหัทโนฤกษ์ แม้ชีวิตจะลำบากในตอนต้น แต่ภายหลังจะเจริญรุ่งเรืองดี จะมีทรัพย์สินร่ำรวยมั่งคั่ง และถ้าทำการค้าขายก็จะขายดีมาก สาม โจโรฤกษ์ มักจะหากินด้วยวิธีเสี่ยงอันตราย หรือฝ่าความยากลำบาก ฝ่าการต่อสู้ ต้องทำการที่ได้ผลเร็วๆไวๆ สี่ ภูมิปาโลฤกษ์ หากินราชการดี มักไม่ขาดผู้อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่มักเป็นที่พึ่งได้ ห้า เทสาตรีฤกษ์ มักหาเลี้ยงชีพแบบจับฉ่าย ไม่แน่นอน หากินโดยการเดินทางไกลก็ดี หก เทวีฤกษ์ มักได้คู่ครองดี เป็นที่พึ่งแก่เจ้าชะตา เจ็ด เพชฌฆาตฤกษ์ มักมีใจดุร้าย ขาดความเมตตา หากินทางปราบปรามดี รับราชการก็ดี แปด ราชาฤกษ์ จะมีบุญญาธิการที่ดี เจ้านายรักใคร่ให้การชุบเลี้ยง และอาสาเจ้านายดีมีผล เก้า สมโนฤกษ์ ถ้าเป็นคฤหัสถ์มักขัดสนหาทรัพย์ยาก ถ้าเป็นนักบวชหรือหากินกับศาสนา กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะเจริญดีมีโชคลาภ มีความสุขสบาย นอกจากนี้ยังแบ่งออกเป็นดาวฤกษ์ที่สำคัญทั้ง ยี่สิบเจ็ด ดาวฤกษ์ดังนี้ ฤกษ์ที่หนึ่ง อัศวินี ทลิโทฤกษ์ สัญลักษณ์เป็นรูปหัวม้า หมายถึงความแจ่มใส ส่งผลให้เป็นคนมีสติปัญญาดี ร่าเริง มีท่าทีงดงาม มีมิตรมาก มีความกตัญญู ชอบแสวงหาวิชาความรู้ มีไหวพริบดีร่าเริง เฉลียวฉลาดเปิดเผย เป็นคนแข็งแกร่งมีอำนาจ และมองหาความท้าทายให้ชีวิตอยู่เสมอ รู้จักป้องกันตัวเองได้ดี เล็กๆมักต้องพลัดพรากจากถิ่นฐาน มีวิถีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยสักหน่อย แต่ว่าบั้นปลายมักประสบความสำเร็จด้วยดี ในเรื่องความรักเป็นคนที่มองหาคู่ที่เพียบพร้อม และสมบูรณ์แบบ แต่ตัวเองมักจะไม่พร้อมที่จะมีพันธะ เป็นคนเอาใจเก่ง จึงมักจะสุขสมหวัง หรือโชคดีในการขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้อื่น เป็นคนขยันหาทรัพย์ แต่กลับไม่ค่อยได้ใช้ความสุขจากทรัพย์ที่หามาได้เท่าที่ควร มักมีความเห็นขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เสมอ ฤกษ์ที่สอง ภรณี มหัทโนฤกษ์ ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ที่ดี เป็นฤกษ์เศรษฐี ส่งผลให้เป็นคนเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นตัวเองสูง มีเสน่ห์ น่ารักน่าชื่นชม เป็นคนหลงใหลในศิลปะทุกรูปแบบ มีความสุขุมรอบคอบมีเหตุมีผล มีความคิดสร้างสรรค์ดี เป็นนักคิดนักปฏิบัติมีจิตใจดีรักความยุติธรรม มองโลกในแง่ดี เป็นคนโชคดีเสมอๆ มีเพื่อนฝูงมาก และมักเป็นที่ยอมรับในวงสังคม ชอบคิดโครงการใหญ่ หรือชอบจับงานใหญ่ๆ ชีวิตในวัยเยาว์มักไม่ค่อยได้อยู่กับบิดามารดา แต่ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว จะประสบความสำเร็จเป็นใหญ่เป็นโตได้ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว เป็นคนเฉลียวฉลาด รู้จักหลบหลีกได้ดี และมักจะทำให้ศัตรูแปรเปลี่ยนมาเป็นมิตรได้เก่ง ชีวิตค่อนข้างสบาย เป็นคนเก่งบวกเฮงทำอะไรก็ได้ผลประโยชน์สูง ไม่ต้องลงทุนลงแรงมาก ซึ่งบางทีอาจจะต้องระวังเรื่องความประมาทหรือเห็นแก่ตัวไว้บ้าง ฤกษ์ที่สาม กฤติกาโจโรฤกษ์ เป็นฤกษ์เพศหญิงส่งผลให้เป็นคนมีเสน่ห์ มักรูปงามมีความรู้รอบตัวดี สนใจในสัตว์ทั้งหลาย เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนได้ดี มักมีนิสัยหยิ่งทะนงทะเยอทะยานสูง เชื่อมั่นตัวเอง คิดว่าความคิดตนนั้นเหนือกว่าเก่งกว่า เป็นคนกล้าเผชิญกับสิ่งต่างๆ แต่เป็นคนรอบคอบไม่ผีผาม มักชอบวางแผนการไว้ก่อนอย่างเหนือชั้น ช่วงชิงหรือแย่งชิงให้ได้มา มักมีปัญหาเรื่องความรักเสมอๆ เช่น ไปรักคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือรักคนที่บิดามารดาเขาหวงแหนยิ่งกว่าไข่ในหิน เป็นคนมีความปรารถนาอันเร่าร้อน สิ่งที่ต้องระวังคือ เมื่อผิดศีลกาเมข้อสาม จะนำภัยพิบัติมหันต์มาให้ ฤกษ์ที่สี่ โรหินี ภูมิปาโลฤกษ์ ส่งผลให้มีนิสัยเป็นผู้นำ ชอบการปกครอง มักมีตำแหน่งในการงานเสมอ ถ้ารับราชการจะก้าวหน้าได้ดี เป็นคนมีพลังอำนาจแฝงสูงแข็งกร้าวเฉียบขาด ยามใดที่เกิดโทสะบุคคลรอบข้างมักถูกหางเลขไปตามๆกัน เป็นคนเจ้าความคิด เจ้าระเบียบ แต่ก็เป็นคนมีเหตุผลและระมัดระวังตัวเองสูง มักวางแผนก่อนทำอะไรลงไป เป็นคนชอบเรียนรู้ศิลปวิทยาการเกือบทุกแขนง มีวาจาอันเฉียบคม งานที่ทำและประสบความสำเร็จดีมักเกี่ยวข้องกับเรื่องการปกครอง การบริหารคน งานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ งานประเภทหนังสือการสื่อสาร หรือการค้าก็ดี ฤกษ์ที่ห้า มิคศิระ เทสาตรีฤกษ์ เป็นฤกษ์ของเพศหญิง มีเสน่ห์รอบคอบ ช่างคิด อารมณ์แปรปรวนง่าย เป็นคนรักความยุติธรรมดี ชีวิตต้องพบปะผู้คนมากมาย เป็นคนมีรสนิยมดี ชอบความหรูหรา มีเสน่ห์ในตัวเอง จริงจังกับเรื่องความรัก ห่วงหาอะไรได้ง่าย ถ้าลองรักแล้วมักจะเห็นดีเห็นงาม เขาว่าอะไรก็ว่าตามเขาไปหมด และความรักเช่นนี้จะนำความทุกข์มาให้เสมอ เหมาะกับงานประเภทงานบริการทางด้านความบันเทิง งานด้านศิลปะ หรืองานเกี่ยวกับความงาม งานประเภทต้องโยกย้ายเดินทางเสมอๆ งานด้านต่างประเทศ งานประเภทต้องติดต่อสื่อสารต่างๆ ฤกษ์ที่หก อาราธราเทวีฤกษ์ ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์เพศหญิง จึงส่งผลให้คนที่เกิดภายใต้ฤกษ์นี้เป็นคนมีจิตใจดีงาม ละเอียดอ่อน รักสวยรักงาม จะสวยน่ารักหรือหล่อ smart เสมอ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูสง่างามดั่งนางพญา แต่ก็แฝงไว้ด้วยพลังอำนาจอันน่าเกรงขาม มักเป็นคนที่แลดูอ่อนกว่าวัย เป็นที่ตึงตาตึงใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็นเป็นคนใฝ่ใจในเรื่องการเรียนการศึกษา ชีวิตจึงมักเจริญรุ่งเรือง มีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนและให้การช่วยเหลือที่ดี บุคคลที่เกิดภายใต้ฤกษ์ชีวิตนี้ ในวัยเยาว์มักไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ครูอาจารย์รุ่นก่อนๆจึงได้ให้คำแนะนำว่า ควรไปทำพิธียกให้เป็นบุตรบุญธรรมของพระสงฆ์ หรือผู้ที่ให้ความเคารพนับถือเป็นการแก้เคล็ด ฤกษ์ที่เจ็ด ปุรวสุเพชฌฆาตฤกษ์ ส่งผลให้เป็นคนองอาจกล้าหาญอดทนเด็ดขาด เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง กล้าที่จะยอมรับความจริง กล้าเผชิญหน้ากล้าตัดสินใจไม่ว่าจะถูกหรือผิด จะยอมรับสภาพในสิ่งที่เกิดขึ้นมาได้โดยไม่กลับมาเสียใจในภายหลัง เป็นคนชอบค้นคว้าชอบผจญภัยรู้จักแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ มีคนให้การตอบรับในวงสังคมดี มักได้คู่ครองดีเป็นคนต่างถิ่นหรือต่างชาติต่างภาษา ฤกษ์ที่แปด ปุษยราชาฤกษ์ จะเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตา และเป็นที่เกรงขามของผู้คนประกอบกิจการอันใดก็มักจะเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จดี เป็นฤกษ์แห่งเพศชาย เป็นฤกษ์แห่งผู้นำมีความเข้มแข็ง มีท่วงทีสง่างามพูดจานุ่มนวลเสียงก้องกังวาน ดวงตาเป็นแววประกาย มีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ของผู้คนที่ได้พบเห็น เป็นคนมีโชคดีได้รับการยกย่องให้เกียรติ เป็นผู้เป็นผู้ประพฤติดี มีคุณธรรม หากเปรียบเป็นพระราชาก็ต้องเรียกมีทศพิธราชธรรม เป็นบุตรที่เจริญรุ่งเรืองกว่าพ่อแม่ คนที่เกิดฤกษ์นี้มักโดดเด่นกว่าคนที่เกิดฤกษ์อื่นๆ ฤกษ์ที่เก้า อาสเลสะ สัมพโนฤกษ์ มีปัญญาดี มีอุดมการณ์ รักความสงบ รักสันโดษ ขยันบากบั่น เป็นนักบุกเบิกที่ดี มีความภาคภูมิใจ และมั่นใจในตัวเอง ชอบเข้าหาศาสนา ชอบของเก่า ชอบของโบราณ ชอบศึกษาค้นคว้าในศาสตร์ต่างๆ มักมีมารดาเป็นคนมีฐานะดีมาก่อน แต่ชีวิตหักเหต้องตกระกำลำบากไปอยู่ต่างถิ่นต่างเมือง หน้าที่การงานจะรุ่งโรจน์ดี แต่ค่อนข้างมีบุตรน้อยหรือมีบุตรยาก โบราณท่านเปรียบชีวิตของคนที่เกิดเรื่องนี้ว่าเหมือนเทียนคู่ที่จุดไว้เพื่อบูชา ถึงแสงเทียนนั้นมิอาจคงทนถาวรได้ตลอดทั้งวัน แต่ก็สามารถเปล่งแสงสว่างที่งดงาม และน่าชื่นชมยินดียิ่ง สิ่งที่ต้องระวังในช่วงบั้นปลายของชีวิตจะมีภัย หรือมีโจรมาแย่งชิงสมบัติ หรือปองร้ายลูกหลานด้วยอาวุธ ฤกษ์ที่สิบ มาฆทลิโทฤกษ์ ส่งผลให้มักต้องมีวิถีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อย หรือมีเรื่องให้คับข้องใจบ่อยๆ แต่จะเป็นคนที่อุดมไปด้วยทรัพย์และข้าทาสบริวาร มักได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ มักเสียหายเพราะการไว้ใจคนเกินไป หรือถูกครหานินทาบ่อยๆ เป็นคนหัวอุดมคติรักความยุติธรรม เคารพผู้มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิมากกว่า แต่ผู้ใหญ่กลับมักไม่ค่อยให้คุณ เป็นคนจริงจังกับชีวิต ไม่ค่อยยิ้มแย้มเบิกบาน มักมีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อย หาทรัพย์ได้ยากหรือหาได้ก็ต้องมีภาระรับผิดชอบมาก ถึงมีเงินแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ทรัพย์เพื่อประโยชน์ความสุขของตน มักอาภัพมีบุตรน้อยหรือมีบุตรยาก ฤกษ์ที่สิบเอ็ด บุรพผลคุนี มหัทธโนฤกษ์ เป็นคนมีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด แต่มักขี้หงุดหงิด หรือตกอยู่ในความโกรธได้ง่าย ถ้าใครขัดใจจะตอบกลับทันที โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหม เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะเป็นฤกษ์เศรษฐี ส่งผลให้ชีวิตค่อนข้างสุขสบาย จะประกอบกิจการใดๆก็มักได้ผลประโยชน์ได้โดยไม่ค่อยเหน็ดเหนื่อย เรียกได้ว่าเป็นคนที่เกิดมาเก่งบวกเฮง เลยทำให้กลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก คิดว่าอะไรๆมันช่างง่ายไปหมด ฤกษ์ที่สิบสอง อุตรผลคุนี โจโรฤกษ์ ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์เพศหญิง ส่งผลให้เป็นคนมีเสน่ห์ มักรูปงาม ดึงดูดใจคนทั้งหลายได้ดี มีความรู้ดี มักชอบเรียนรู้ตลอดเวลา สนใจในศาสตร์ทั้งหลาย ถ้าได้ทำราชการมักจะเป็นใหญ่เป็นโต ผู้ใหญ่มักให้ความไว้วางใจสนับสนุนคิดอ่านอยากได้อะไร มักจะได้ดังหวัง ฉลาดช่วงชิงเก่ง วิ่งเต้นเส้นสายเก่ง มีความคิดอ่านรวดเร็วดังสายลม มีความคิดที่แหวกแนว เป็นนักปฏิรูปปฏิวัติหัวก้าวหน้า ไม่ชอบยึดติดขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไร้เหตุผล เป็นคนมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ทำอะไรคิดอะไรผู้อื่นมักตามไม่ค่อยทันหรือคาดเดายาก เป็นนักวางแผนการตัวยง ไม่ว่าจะทำสิ่งใด มักทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเสมอ แต่มักจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องความรักเสมอๆ เช่น ไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือรักคนที่บิดามารดาเขาหวงแหนยิ่งกว่าไข่ในหิน เป็นคนมีความปรารถนาอันเร่าร้อน เอาอกเอาใจคนรักเก่ง ฤกษ์ที่สิบสาม หัตตะภูมิปาโลฤกษ์ ผู้ที่เกิดในฤกษ์นี้แม้เกิดมาในชาติตระกูลต่ำหรือด้อยโอกาส ก็มีโอกาสที่จะผลักดันตัวเองให้มีชีวิตประสบความสำเร็จในระดับสูงได้ หากรับราชการจะได้รับตำแหน่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่โต เป็นคนมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดรอบรู้มีคุณธรรม มีความสามารถในด้านการปกครอง หยิ่งในศักดิ์ศรี เป็นนักปกครองที่ดี เป็นคนเจ้าความคิดเจ้าระเบียบ มักเรียนรู้และปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ดี เป็นคนมีเหตุมีผลพูดจามีน้ำหนัก มักถูกกับงานเกี่ยวกับการปกครอง การอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนคาดหวังอะไรสูงและมักจริงจังกับเรื่องของความรัก ซึ่งต้องระวังเพราะจะนำมาซึ่งเรื่องยุ่งยากและทำให้เสียหายได้เช่นกัน ฤกษ์ที่สิบสี่ จิตตาเทสารตีฤกษ์ เป็นฤกษ์ของเพศหญิง มีเสน่ห์น่ารักรอบคอบ ช่างคิด ชอบสังคม แต่ค่อนข้างจะอารมณ์แปรปรวนง่าย ในชีวิตจะมีโอกาสพบปะผู้คนมากมาย เป็นคนรักความยุติธรรม รักสงบ ชอบสิ่งสวยงามเป็นพิเศษ เป็นคนมีสัจจะดี พร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมเสมอ วางตัวและเข้าสังคมได้ดี มักเกี่ยวข้องกับงานสาธารณชน เป็นคนที่อยู่ไม่เป็นที่ ชอบเปลี่ยนอะไรบ่อยๆ ดีกับงานบริการต่างๆ เช่น เป็นตัวแทนจำหน่ายการเดินทางสัญจร การสื่อสาร การบันเทิงต่างๆ เสริมสวยและความงาม ศิลปะต่างๆ สิ่งที่ต้องระวังคือภัยทางน้ำ หรือสัตว์น้ำไม่ค่อยถูกกับคนที่เกิดฤกษ์นี้เลย ฤกษ์ที่สิบห้า สวาติเทวีฤกษ์ ส่งผลให้เป็นคนมีเสน่ห์ มีกิริยาท่วงท่าสง่างามงดงามดั่งนางพญา แต่แฝงไว้ด้วยความน่าเกรงขาม มักแลดูอ่อนเยาว์กว่าวัยเสมอ มีเสน่ห์เป็นที่ตึงตาตึงใจแก่ผู้พบเห็น ชาวฤกษ์นี้เป็นคนรักสวยรักงาม ต้องสวยต้องหล่อ smart อยู่เสมอ ผู้ที่เกิดในเรื่องนี้จะได้ดีจากเพศตรงข้าม ที่ช่วยอำนวยความเป็นอยู่ที่ดีให้ ถ้าเป็นชายมีภรรยาถึงจะดี หรือถ้าเป็นหญิงมีสามีถึงจะดี ถ้าอยู่เป็นโสดจะไม่ดี เป็นคนที่เข้าใจจิตใจของผู้อื่นได้ดี มักเป็นที่ปรึกษาปัญหาชีวิตของผู้ตกทุกข์ได้ยาก มีอารมณ์ช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการ ชีวิตในวัยเยาว์มักไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดน มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ่อย จุดเปราะของคนที่เกิดเรื่องนี้ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกิน หรืออาหารผิดสำแดง เป็นคนรักเร็วเบื่อเร็ว ชีวิตจึงต้องประสบปัญหา หรือผิดหวังเรื่องความรักบ่อยๆ ฤกษ์ที่สิบหก วิสาขะเพชฌฆาตฤกษ์ มีเสน่ห์รูปงาม องอาจกล้าหาญอดทนเด็ดขาด เชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูง กล้าที่จะยอมรับความจริง กล้าเผชิญหน้ากล้าตัดสินใจ ไม่ว่าจะถูกจะผิด ก็จะยอมรับสภาพในสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้โดยไม่กลับมาเสียใจในภายหลัง ชอบค้นคว้า มีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวสูง มีความชำนาญในสาขาอาชีพมาก ชอบแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ แต่มักต้องเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียง และถูกทำโทษจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่าย ชีวิตต้องทำงานหนัก มักมีด้านบวกและด้านลบ ซึ่งขัดแย้งกันอยู่ภายในตัวเอง แต่เป็นคนมีอำนาจในตัวเองค่อนข้างมาก มีจินตนาการสูง ร่างกายและจิตใจมักอุทิศให้กับการงาน และความรัก หากมีอะไรผิดพลาดเพียงน้ำผึ้งหยดเดียว อาจก่อเหตุร้ายขึ้นได้โดยมิได้ตั้งใจ จึงต้องระวังความปรารถนาอันเร่าร้อนด้วยไฟในตัวให้มาก มิฉะนั้นทุกอย่างก็อาจจะเกิดความยุ่งยากและพังพินาศลงในฉับพลัน ฤกษ์ที่สิบเจ็ด อนุราธราชาฤกษ์ จะเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตาและเป็นที่เกรงขามของผู้คน ประกอบกิจการอันใดก็มักจะเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จดี เป็นฤกษ์แห่งผู้นำ มีท่าทางสง่างาม มีความเป็นผู้นำสูง กล้าหาญเชื่อมั่นในตัวเอง หยิ่งในศักดิ์ศรี ถือเกียรติ เป็นคนที่สร้างความยินดีแก่ผู้อื่นเสมอ เป็นศูนย์กลางและเป็นที่ปรึกษาของมิตรสหาย จึงมักมีผู้คนแวะเวียนไปมาหาสู่เสมอ ชีวิตในวัยเยาว์มักจะกำพร้า หรือต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ หรือมีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงจึงเป็นเด็กขี้อ้อน โบราณได้แนะนำให้ทำพิธียกให้เป็นบุตรบุญธรรมแก่ผู้มีชะตาวาสนาดีกว่า คนที่เกิดภายใต้เรื่องนี้มักมีความต้องการความเคารพนอบน้อมจากผู้อื่นมากไป ให้ระวังบั้นปลายของชีวิตมักจะมีภัยหรือถูกทำร้ายด้วยอาวุธ ต้องดูแลตัวเองให้ไกลจากของแหลมคม อุบัติเหตุอันเกิดจากโลหะไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์หรือทางการแพทย์ หรือหมอวินิจฉัยโรคผิดรักษาผิด หรือมีภัยจากอุปกรณ์ทางการแพทย์ ฤกษ์ที่สิบแปด เชษฐาสมโนฤกษ์ เรื่องนี้เป็นฤกษ์ที่ดีมาก ส่งผลให้เป็นคนมีสติปัญญาดี มีรูปร่างอันงดงาม มีเชื้อชาติตระกูลที่ดี มีนิสัยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันเป็นเสน่ห์ที่สร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้พบเห็น เป็นคนมีอุดมการณ์ รักสงบ รักอิสระ ชอบศึกษาในศาสตร์ต่างๆ มักได้รับโชคลาภเสมอๆ เป็นคนมีบุญเก่าติดตัวมาดี ทำให้ชีวิตมักเจริญรุ่งเรืองได้ตั้งแต่ช่วงต้น บั้นปลายก็จะมีชีวิตที่มีความสุขสงบดีเช่นกัน ฤกษ์ที่สิบเก้า มูละทลิตโทฤกษ์ ส่งผลให้มักมีชีวิตที่ต้องเหน็ดเหนื่อย มีเรื่องให้คับข้องใจบ่อยๆ อาภัพผิดหวังเรื่องคู่ครองเสมอๆ ต้องพลัดพรากจากกันหรือมีความรักที่ต้องซ่อนเร้น ความรักมักไม่ค่อยเป็นไปตามที่ต้องการ ทำให้ต้องเศร้าโศกเสียใจเสมอๆ ชีวิตมักผูกพันกับการทำงานเกี่ยวกับพื้นดิน หรือทำงานกับคนชั้นต่ำเช่นงานก่อสร้าง งานสถาปนิกวิศวกร งานทางด้านการเกษตร งานสังคมสงเคราะห์ แต่ก็ได้รับการสนับสนุน หรือได้รับความร่วมมือที่ดี เป็นคนขยันหาเงินชอบเก็บออม แต่ไม่ค่อยได้ใช้ทรัพย์เพื่อประโยชน์ความสุขของตัวเองมากเท่าไหร่นัก เรื่องที่ยี่สิบ บุรพาศาสตร์ มหัทโนฤกษ์ ส่งผลให้เป็นคนมีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ชอบคบหาสมาคมกับคนเก่ง ฤกษ์นี้ถือเป็นฤกษ์ดี เป็นฤกษ์เศรษฐี มักมีโชคลาภจะทำการค้าอะไรก็ให้ผลประโยชน์กำไรได้สูง โดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือลงทุนอะไรมากมาย ถือเป็นคนที่เกิดมาแบบเก่งบวกเฮง เลยทำให้กลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก คิดว่าอะไรอะไรมันช่างง่ายได้ไปหมด สิ่งที่ต้องระวังคือมักจะเจอผู้มีทัศนะแตกต่างกับตนจึงขัดแย้งกัน บางครั้งก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาได้ ชีวิตจะเจอความขัดแย้งในทัศนะหรือพฤติกรรมนิสัยที่แตกต่างกับตนเองบ่อย ฤกษ์ที่ยี่สิบเอ็ดอุตตาศาสตร์โจโรฤกษ์ส่งผลให้เป็นคนมีความกระตือรือร้นมีพลังแฝงในตัวสูงจนทำให้ผู้อื่นรักใคร่ด้วยความเอ็นดู มักเป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่ เป็นคนรักใครรักจริงประเภททำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาครอบครอง เป็นคนฉลาดช่วงชิงหรือวิ่งเต้นเล่นเส้นสายมีความคิดอ่านรวดเร็วดังสายลมมีความคิดที่แหวกแนวเป็นนักปฏิวัติหัวก้าวหน้าไม่ยึดติดขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไร้เหตุผลมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำทำอะไรผู้อื่นมักจะตามไม่ค่อยทันหรือคาดเดาได้เป็นนักวางแผนตัวยงจะทำสิ่งใดก็มักทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเสมอแต่ก็เป็นคนอ่อนไหวกับเรื่องความรักมาก หากชอกช้ำหรือพลัดพรากสูญเสียความรักไป ต้องระวังอาจจะถึงก่อเหตุสะเทือนใจแบบไม่มีใครคาดคิดได้ เป็นคนที่มักจมอยู่ในกองทุกข์ คนที่เกิดเรื่องนี้ควรเผื่อจิตใจไว้บ้าง เวลารักใครสักคนเผื่อไว้ครึ่งๆจะเป็นการดี เพื่อเตรียมรับมือกับความสูญเสียผิดหวังถ้าเป็นสตรีกำเนิดในเรื่องนี้ให้พึงระวังเกี่ยวกับระบบอวัยวะสืบพันธุ์ให้มากสักหน่อยเมื่อยามตั้งครรภ์มีโอกาสแท้งได้ง่ายหรือคลอดก่อนกำหนดหรืออาจต้องสูญเสียบุตรขณะยังเด็กอยู่ฤกษ์ที่ยี่สิบสอง สราวนะ ภูมิปาโลฤกษ์ส่งผลให้มักเป็นผู้นำชอบการปกครองเป็นคนมีปัญญาดี มักเป็นที่พึ่งของคนทั่วไปเป็นที่ปรึกษาที่ดี มักช่วยแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้ดีเนื่องจากมีความเป็นผู้นำในตัวสูงมักได้ตำแหน่งงานเกี่ยวกับการปกครองอยู่เสมอหากทำราชการก็จะเจริญก้าวหน้าดีเป็นคนเจ้าความคิดชอบเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเสมอไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใด ค่อนข้างมีระเบียบมีเหตุผลมีความระมัดระวังตัวเองสูงพูดจาหนักแน่นฤกษ์ที่ยี่สิบสาม ธนิฏฐนกษัตริย์เทสาตีฤกษ์ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ของเพศหญิงส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักน่าหลงไหลเป็นคนรอบคอบเจ้าปัญญาช่างคิดชอบเข้าสังคมแต่อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนง่ายเป็นคนรักความยุติธรรมในชีวิตฤกษ์ที่ยี่สิบสามธนิฏฐนกษัตริย์เทสาตีฤกษ์ ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ของเพศหญิง ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักน่าหลงไหล เป็นคนรอบคอบเจ้าปัญญาช่างคิด ชอบการเข้าสังคมแต่อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนง่ายเป็นคนรักความยุติธรรม ชีวิตจะมีโอกาสพบปะผู้คนมากมายแต่ก็เป็นคนชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่โลภมาก ไม่มักใหญ่ใฝ่สูงเป็นคนมีจุดยืนที่ดีคือรักมิตรภาพรักพวกพ้องรักความยุติธรรม และพร้อมที่จะเสียสละหรือทำงานกับหมู่คณะได้ดี เป็นที่ชื่นชอบในวงสังคมชีวิตมักเกี่ยวข้องกับงานสาธารณชน มักต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ เป็นงานให้บริการต่างๆเป็นตัวแทนด้านการสื่อสาร งานศิลปะต่างๆหรืองานเกี่ยวข้องกับความงามฤกษ์ที่ยี่สิบสี่สตพิชัตเทวีฤกษ์ ฤกษ์ที่ยี่สิบสี่ สตพิสัตเทวีฤกษ์ เป็นคนมีเสน่ห์สง่างามแต่แฝงไปด้วยอำนาจหรือพลังที่แรงกล้าฤกษ์นี้เป็นฤกษ์เพศหญิงจึงทำให้ชาวฤกษ์นี้เป็นคนรักสวยรักงามมักสวยหล่อ smart ชีวิตมักเข้าไปเกี่ยวข้องกับสตรีไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจหรือเพื่อนฝูง จะได้ดีเกี่ยวกับธุรกิจของสตรี เครื่องแต่งกาย หรือเครื่องประดับ มักมีแรงกดดันในชีวิตเกิดขึ้นเสมอๆ อึดอัดคับอกคับใจโดยที่หาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นเพราะเหตุใด ฤกษ์ที่ยี่สิบห้า ปุราภัทรบท เพชฌฆาตฤกษ์ ส่งผลให้มีนิสัยองอาจกล้าหาญ เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง กล้าที่จะยอมรับความจริง กล้าเผชิญหน้า กล้าตัดสินใจไม่เกรงกลัวใคร หากลองได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้ว จะมุ่งมั่นทำไม่สนว่าผลลัพธ์นั้นจะออกมาเป็นเช่นไร และจะไม่เก็บมาคิดเสียใจในภายหลัง การตัดสินใจนั้นมักจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องที่กระทำได้ในระยะสั้นๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตอันยาวไกล กับคุณคิดใครควรคิดแล้วคิดอีกไม่รีบร้อน รู้จักปรับเปลี่ยนโดยไม่จำเป็นต้องทำตามแผนที่วางไว้ ซึ่งอาจยกเลิกไปเสียเฉยๆ โดยไม่ได้รู้สึกผิดหรือแคร์อะไรทั้งสิ้น ฤกษ์ที่ยี่สิบหก อุตรภัทรบท ราชาฤกษ์ จะเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตา และเป็นที่เกรงขามของผู้คน ประกอบกิจการอันใดก็มักจะเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จดี เป็นฤกษ์แห่งผู้นำ จึงมักมีความสง่างาม มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีเกียรติยศชื่อเสียง มีอำนาจวาสนา จะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยดี ไม่ค่อยมีอะไรผิดพลาด แถมผู้อื่นยังให้ความร่วมมือด้วยดี ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้มักเป็นคนประมาท ขาดความระมัดระวังตัว ฉะนั้นบางครั้งเมื่อเกิดปัญหาใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม อาจตั้งรับมันไม่ได้ หรือตั้งรับไม่ทัน ต้องถอยไม่เป็นขบวน ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นได้อย่างไร ทำให้พบกับความวุ่นวายสับสนพอดู อาจทำให้เสียผู้เสียคนเอาได้ ดังนั้นต้องระวัง ถ้าหยิ่งทะนงเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป หรือประเมินว่าผู้อื่นต่ำต้อยกว่า อาจจะเกิดหายนะขึ้นได้ ฤกษ์ที่ยี่สิบเจ็ด เรวดีสมโนฤกษ์ จะทำสิ่งใดมักเอาแต่ใจตนเอง เชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ใคร่ฟังใคร อาจถึงขั้นหลงตัวเอง บางครั้งก็ทำอะไรแผลงๆ ทำตามกระแสของผู้อื่น เห็นเขาทำก็ทำบ้าง บทจะเชื่อก็เชื่อคนง่าย หากเกิดเป็นชายและได้บวช ก็มักจะอยู่ยั่งยืนในพระศาสนา ได้เป็นพระผู้มีชื่อเสียง สิ่งที่ต้องระวังให้มากก็คือภัยจากสัตว์น้ำหรือภัยจากทางน้ำ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์